สวัสดีครับ วันนี้น้องพีจะพามาดูตาต่อท่อนะครับ
ก็หาไหนกันแน่นี่วะ
ทำต่อท่อนะครับ
แม่รู้เรื่อง
วิถีชาวสวน ต่อแป๊บวนไป นี่นะคะ ตาเขาก็มาต่อแป๊บแล้วนะ นี่ นี่เราจะพามาดูวิธีต่อแป๊บ พี่หนีตาหนีตา
หนีตา หนีตาแล้วหนีตาหนี
อ่าหนีตาหนีตา
เดี๋ยวตีพวกไหนนี่มา
นี่ทากาวนะเดี๋ยวเราจะทำเดินการทากาว
ท่าไหนไหนเนี่ย
นะกาวสำหรับทาท่อ อืม ก็ทาลงไป ต่อน้ำเวียงขุดหลุมน้ำเวียงทำได้ทุกอย่างนะคนนี้ แน่นอนมากจริงๆเลยทีเดียวเชียว ดำเนิน
แม่แม่ไม่ปุ๋ยอ่ะ
ฮะน้องพี่ช่วยน้องพี่ช่วยตาทำอะไรนะ
รดน้ำทุเรียนใส่ปุ๋ย
รดน้ำทุเรียนใส่ปุ๋ย
ใช่
วันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อรดน้ำทุเรียน
ใส่ปุ๋ยทุเรียน
ทุเรียนด้วยเนาะ เก่งมากเลยลูก
ไม่ใช่ธรรมดาหรอกอย่างหนูอ่ะ
ฮะ ไม่ใช่ธรรมดา
ก็ยังหนูไม่ได้ธรรมดา
โอ้เขาบอกว่าคนอย่างหนูไม่ได้ธรรมดาโอ้สุดยอด ทาลงไปทากาวลงไป เออทาเยิ้มๆเลยมันจะได้ติดนานๆติดแน่นๆทาข้างในด้วยนะ
จะต้องทาแน่นๆหรอก
นะหนู
ทาข้างในด้วย
น้องพี่
ฮะ
อ้าววาง
น้องพี่ระวังตาบอกระวัง
ได้ครับ
ครับ
ตาหาท่า
ไม่ใช่ท่านแน่อยู่บน
ปึ๊บ อึ๊บ โอ้ เออ
อืม วางก่อน
อ่า
เสียงอะไรอ่ะแม่
เราต่อ มีเสียงเพลง น้องพีถามว่าเสียงอะไร เสียงเพลงลูกเขาเปิดเพลงอยู่ข้างนอกนู้น
ที่กรุงเทพ
ไม่ใช่อ่ะ ที่บ้านที่ถนนฝั่งนู้น
แม่ไม่ บ้านเราหรือวะ
นี่ต่อเข้าไปเลย
ก็จะเปียกหน่อย
ใช่ เราต่อน้ำเนาะพี่ใช่ไหมลูกพาเพื่อนๆไปดูแป๊บน้ำเนี่ยเราต่อน้ำขึ้นมาจากคลองเนาะเพราะเราใช้น้ำคลองนะคะนี่
ฮะ
เราก็ต่อแป๊บ
ต่อพระจันทร์ไปนู่น
อ่าต่อแป๊บไปนู่นใช่ไหมลูก
ต่อยาว
ต่อยาวไปนู่นเนาะลงคลองเนาะ
อันนี้ก็เรียกว่าต่อยาวอันนี้ไม่ใช่ต่อสั้นนะอันนี้ต่อยาว
อ่าลงคลองไปเลย ต่อยาวลงคลองแล้วก็เพื่อที่จะดูดน้ำขึ้นมาผ่านนี่ค่ะแล้วก็ขุด อ่าฝังท่อฝังอะไรตามทางมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้
แต่ว่ารู้สึกว่าพ่อสีฟ้านั้น
อืม ตาก็ดำเนินการต่อท่อ
แม่เป็นปืนหนู
โอ้โหนะ ปืนใหญ่ มีไฟไหม เออเออเออ อ๋อท่อมัน อันนี้แล้วลูกไม่ได้ใช้เอาวางไว้เผื่อมันต้องเอามาต่ออะไรแล้วก็มา ถ้าเกิดว่ามันขาดเหลือแล้วก็เอามาเนี่ยเอาเลื่อยเนาะมาหั่นตรงมาเลื่อยตรงเนี้ยเออแล้วก็เลื่อยไปต่อได้ครับ เออเอาวางไว้ที่เดิม นี่ตาก็ดำเนินการต่อท่อเสร็จแล้ว
อีกแล้ว แม่มา
อ่า เสร็จแล้วตรงนี้ นะ ตาก็ต่อท่อตรงนี้เสร็จแล้วแล้วก็มัดเชือกไว้กับหลัก เดี๋ยวรอกาวแห้งเราจะมาทดสอบการเปิดน้ำกันว่าที่ต่อไว้ จะอยู่หรือว่าจะหลุดนะคะเพราะตาบอกว่าไม่น่าจะอยู่เนาะเดี๋ยวลองดูกัน
แม่คะ
ตาก็จะพาเดินลงไปดู ท่อที่ต่อแล้วก็มา วางมอเตอร์ไว้ฝั่งนู้นนะคะข้างล่างแล้วก็จะไปดู
แม่
น้ำในคลองกัน
แม่ดู
อ่ะพี่เดินตามตาไปลูก
แม่ลืมใส่รองเท้าบูทมา
ไม่เป็นไร นี่ มีหมากหล่นด้วยเนาะเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยมีหมากหล่นด้วยเนี่ยแดงๆเนี่ยเห็นปะ
เก็บให้ดู
อ่ะ เออ
นี่ก็จะเป็นรูปอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วเป็นรูปแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดให้มันแห้ง
เออ ทำไมมันแห้งแล้ววะ
อันนี้ไม่แห้งลูกถ้าแห้งมันจะเป็นสีดำๆถ้าแห้งจะเป็นสีดำเออไปเดินไปหาตาดีกว่า ทำการเปิดมอเตอร์แล้ว ตาเปิดมอเตอร์แล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงที่ต่อ ตาเมื่อกี้ตาทำการเปิดมอเตอร์แล้วเรามาดูแป๊บที่ต่อกันไว้เมื่อกี้ว่า จะรั่วหรือเปล่านะคะ อ่า สรุปรั่วเนาะมีน้ำหยดออกมาเนี่ย เดี๋ยวตาต้องหาวิธีต่อใหม่ทีนี้ รั่วรั่วแล้วไหนไหมรั่วรั่วรั่ว รั่วแล้วรั่วเลย น้ำพุ่งกระจายเลยพี่พี
เฮ้ยนี่จะไปยังไม่ออกมานี่ออกมานี่ลูก
รั่วเลย ตาต้องปิดมอเตอร์ก่อน
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
ไปเข้า
โอ้
ไว้ไหนอะแม่
โห
เออเออ
หรือทำใหม่อีกรอบสงสัยจะต้องไปซื้อแป๊บมาต่อใหม่นะคะทุกคน
ว้าน้ำ
น้ำรั่วเต็มเลย โอ้ย
มันก็รุดนะ
หลุดหมดทุกอัน <laughs> ฝีมือตาหลุดหมดทุกอันเลยวันนี้
ฝีมือตาตกไหม
เอ้ ยเดี๋ยวนะ
ฝีมือตาหลุดหมดเลย
ตก
ท่อมันเก่าลูก
ฝีมือตาตกไหม
เออท่อมันเก่าแล้ว มันมันไม่ได้ลูก ท่อมันเก่าใช้ไม่ได้ ตาเขาต้องหามุมใหม่ <laughs> โยกออกละโยกอันนี้ออกละเดี๋ยวเราจะมาต่อใหม่ คำเลยจ้า
เปียกเลยให้มันเปียก
<laughs>
ร้อย
เป็นยังไงครับต่อท่อครั้งนี้ครับ ดีไหมครับ <laughs> ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ไม่ดีครับ
<laughs>
อายเขาครับ
อายเขาครับ
ไปเลย
ไปแล้วครับกลับซาเล้งนะครับผม กลับบ้านดีกว่าครับต่อไม่สำเร็จครับบ๊ายบาย ตาขี่ซาเล้งกลับไปเอาจอบ ส่วนน้องพีก็นั่งซาเล้งกลับกับแม่ <laughs> ใช่ไหมครับ
ได้
สนุกสนานกันเลยแม่ก็ขี่ซาเล้งกลับ
แมวก็ขับอะไรกลับ
เออตาก็ขี่ซาเล้งกลับไปเอาจอบ กลับไปเอาจอบมาขุด อ่าขุดเลยนะพี่ตาบอกเมื่อกี้
กูติ้น
มาขุดดินตรงที่ต่อท่อใช่ไหมลูก
เออเออเออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ โอ
น่าจะเป็นงั้นแหละ
โอเคอันนี้ก็เป็นบ่อน้ำ
บ่อโอ่งไม่ใช่บ่อน้ำ
นี่บ่อน้ำอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่ใช่บ่อน้ำเป็นบ่อโอ่ง
ฮะ
บ่อโอ่ง
เป็นบ่อโอ่ง อ่า ขี่รถซาเล้งเล่นในสวนเลยทีนี้ อย่างมัน หนุกไหมลูก
หนุก
เออ
เออเออเออ เอาซี่ใครมากินอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ อ่า
อ่ะหนูไปตกปลาหน่อย
ไปยัง โอ้ยไปตกน้ำแล้วนู่นชวนชวนตอนไป
เออหน้าตา
ตาก็ขุดดินใหม่แล้ว
เขาไปตกปลาเก่งไป
ขุดดินใหม่สำหรับฝังท่อ
ตา
ท่อรุด <laughs> จะไปไหนน่ะ
ขุดสำหรับฝังท่อใหม่
เออไปเลย
เอ๊ะน้องพีบอกแล้วอย่าไปทักมัน หมาไล่ นี่ เด็กชวนแม่มาซื้อขนมปัง ซื้อขนมปังทำอะไร
ตกปลา
ตกปลา
แต่ไม่รู้นะว่าปลาซิวแถวๆเนี้ยจะชอบกินขนมปังไหม
จะให้มาตกปลาแล้วแล้วดูที่ที่น้องพีจะมาตกปลานะ แต่ตามน้องพีไปดูกันว่าน้องพีจะไปตกปลาที่ไหน ตามน้องพีมาดูกันนะครับว่าน้องพีจะไปตกปลาที่ไหนนะครับ อ่ะนำไปเลยลูก ไป
ตรงนี้
ระวังโดนท่อรถร้อน
อืม
นี่ ที่ตกปลาของน้องพี
ไปตรงนี้
<laughs> ถามว่าจะได้ไหมปลา มันไม่มีหรอกค่ะปลา อย่าลงไปตรงนั้นเลยลูกอ่ะเบี่ยงไปเลย โอ้ ตกปลาไกลมากเลย ไม่ยอมนะ เย็นแล้วเนี่ยก็ยังจะให้แม่พามาเล่นอีกเด็กกันเนาะ อันนี้คือไม่ลึกนะคะ ไม่ลึกเพราะว่าคลองมาอยู่ฝั่งนู้น นะ ฝั่งตรงที่มีศาลาเนาะ แล้วทีนี้คือปิดเขื่อนน้ำมันเอ่อขึ้นมาเนาะ
อันนี้ก็คือลงได้
น้ำตื้นๆ อ่า ลงได้แต่ไม่ต้องลงหรอกลูก ไม่ลงไม่ลงพีจมมันอ่ะ อ่ะ แม่ขอช่วยลูกก่อนนะคะ อ่า เป็นไง ลงแล้วเป็นไง บอกแล้วว่าอย่าลง อ่า นั่น ประสบการณ์เนาะเด็กน้อย อยากลองอยากเล่น
ได้ปลา ทำไมไม่ได้ปลาเนี่ย
นะเห็นไหม อ่ะ มันจะได้เหรอลูกปลา มันไม่มีปลาให้เราตกหรอกตรงเนี้ย
ต้องตรงไหนอ่ะ
มันจะเอาไปตกหรอกตรงนี้แหละ มันตื้นๆ แฉะแบะ ไหนดู แฉะแบะเลยจ้า อย่าลงนะลูกนะ
แล้วทำไมคนโตเขาลงได้อ่ะ
คนโตเขามีประสบการณ์ เขาลงได้เขาเอาตัวรอดได้ เรามันยังเด็กเรายังเอาตัวรอดไม่ได้หรอกลูก
เอามานะ
อืม อ้าว
ลงก็ลงตรงนี้นิดนึงก็ได้นะ
ไม่ลงไม่ลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดูดอีกนะ เดี๋ยวดินมันดูด
แล้วก็เรียนดูดอ่ะ
ดินดูดนะ โอ้
โอ้ยขนมปังหลุด ดูนี่ดิครับท่านผู้ชม
ขนมปังหลุดแล้วครับ
หลุด ไปเอาอันใหม่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้น้องพีก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามและ
ก็ลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวช่วยตาทำอะไรต่อนะ ช่วยตาต่อ
กีตาร์ กีตาร์ดิกีตาร์
ช่วยตาดีกีตาร์แล้วช่วยตาต่อหัวน้ำเวียงก่อน บ๊ายบาย